หลังจากที่นักร้องคู่รักนะครับลูกทุ่งหมอลำนะครับอย่างซันวงศธรนะครับทำเซอร์ไพรส์คุกเข่าแพรวพราวมาแล้วนะครับแล้วก็มีพิธีสู่ขออย่างเป็นทางการมาแล้วนะครับโดยล่าสุดเนี่ยในเพจของน้องซันไมค์ทองคำนะครับก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแพรวพราวนะครับแล้วก็เขียนข้อความว่าวันที่ 19 มกราคมเป็นวันที่โลกฉันสว่างที่สุดวันที่แพรวจะเปลี่ยนคำหน้าว่าที่รักมาเป็นภรรยาอย่างสมบูรณ์แบบความรู้สึกแบบนี้เต็มไปด้วยความดีใจภูมิใจและปลื้มใจอย่างที่บอกไม่ถูกเลยเพราะกว่าจะมาถึงวันนี้นะครับเราทั้งคู่เนี่ยผ่านทั้งรอยยิ้มน้ำตาและคำว่ารักที่มั่นคงนะครับขอบคุณฟ้าเนี่ยที่ทำให้เราได้มาเจอกันและขอบคุณหัวใจที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปจากวันแรกที่เจอส่วนทางด้านสาวแพรวพราวแสงทองนะครับก็ได้โพสต์ภาพบรรยากาศนะครับในตอนที่ลองชุดเจ้าสาวนะครับในร้านที่เช่าชุดแต่งงานแห่งหนึ่งพร้อมกับเขียนข้อความว่าในที่สุดความฝันดั่งเทพนิยายของเราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วงื้อครั้งแรกกับการลองชุดพรีเวดดิ้งและแท็กไปหา Facebook ของหนุ่มซันด้วยนะครับซึ่งงานนี้นะครับแอดก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่เลยนะครับเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยผ่านเรื่องราวดราม่าเนี่ยมาเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะได้เข้าสู่ประตูวิวาห์กันและยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวแพรวพราวด้วยที่ในช่วงนี้ต่อให้จะมีดราม่าบางอย่างนะครับแต่ก็น่าจะไปได้นะครับผมยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ด้วยนะครับมากันต่อที่1ข่าวนะครับเป็นที่รู้ดีนะครับตอนนี้ในกระแสไลฟ์สดเนี่ยไม่มีใครจะแข็งแกร่งกว่าพี่ธัญญาแล้วก็พี่เป๊กเลยนะครับที่ตอนนี้การไลฟ์สดของทั้งคู่เนี่ยฮอตมากนะครับเพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยจะได้เห็นหลายมุมของพี่เป๊กนะครับที่เราไม่เคยเห็นนะครับแล้วก็รู้สึกว่าพี่เป๊กเนี่ยเป็นคนอบอุ่นแม้แต่ช่วงนี้จะมีกระแสดราม่าบางอย่างก็มานะครับแต่ล่าสุดเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดถึงนะครับในระหว่างการไลฟ์สดเนี่ยโดยมีบางช่วงบางตอนนะครับพี่เป๊กบอกว่าพูดเบาๆพวกลูกครึ่งเนี่ยมันมีกินแม่ธัญญาคราวนี้เดือดเลยจ้าหันมาบอกว่าอย่ามาบูลลี่พวกกูเดี๋ยวเธอมึงพี่เป๊กก็เลยบอกว่ามึงเป็นอะไรของมึงพี่ธัญญาก็โมโหตาแข็งเลยนะแล้วก็บอกว่าบูลลี่พวกกูทำไมมาด่าพวกลูกครึ่งอย่าให้กูประจานต่อหน้าไลฟ์นะซึ่งคำนี้นะครับแล้วก็สีหน้าของแม่ธัญญาเนี่ยน่ากลัวมากแอดเห็นนะแบบน่ากลัวมากคือแอดไม่รู้นะว่าเป็นการแบบไม่ชอบจริงๆหรืออะไรหรือแบบเป็นดราม่าเป็นกระแสเป็นคอนเทนต์อะไรตอนนี้ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าแบบเดือดจริงๆเพราะช่วงหลังๆเนี่ยคือทั้งสองคนเนี่ยก็ชอบพูดกันว่าเพื่อนกันนู่นนี่นั่นพี่เป๊กก็พยายามจะกอดมั่งนู่นคุณแม่ธัญญาแม่ธัญญาก็บุบดีดออกอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเรื่องพวกนี้ตลอดแล้วก็จริงๆอ่ะคนดูเขาก็ชอบเป็นเสน่ห์ในการขายของคู่นี้ก็น่ารักดีเนอะนะครับแล้วก็ในช่วงที่สายตาแม่ธัญญาและแม่ธัญญาวีเนี่ยเหล่าดาราที่มาขายของกลุ่มเพื่อนๆคราวนี้โอ้โหไม่ได้โฟกัสการขายของแล้วจ้าคือห้ามกันแบบชุลมุนมากนะครับงานนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่แม่ธัญญาเนี่ยโกรธจริงหรือเปล่าหรือว่า เพราะอะไรลึกๆมีเหตุผลอะไรลึกๆหรือจะประจานพ่อเป๊กในเรื่องของอะไรเนี่ยเราก็ไม่รู้ทั้งนั้นนะครับเราก็ต้องมาติดตามนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องอะไรกันแน่ นะครับ